สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกันเช่นเคยเช้านี้นะครับวันพฤหัสเก้าโมงเช้าโดยประมาณเรามานั่งคุยกันเรื่องของความรู้ที่เป็นที่เป็นประโยชน์กันเป็นประจำทุกวันเราจัดทำไลฟ์สดออกทาง Facebook กับ YouTube ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ประมาณเก้าโมงเช้าอาจจะช้านิดหน่อยอาจจะเร็วนิดหน่อยแล้วแต่แล้วแต่ความสะดวกวันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่ผมเอานำเรื่องสำคัญที่อาจจะเป็นเรื่องของการซ่อนสิ่งปัญหาสุขภาพที่เราอาจจะไม่รู้ตัวมาเล่ามาเตือนให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันเป็นความรู้นั่นคือเรื่องของอาการปวดเมื่อยอาการปวดเมื่อยนี่จริงๆเป็นเรื่องปกติธรรมดาใครๆก็ปวดเมื่อยนะครับเด็กผู้ใหญ่ผู้สูงอายุคนหนุ่มคนสาวก็ปวดเมื่อยทั้งนั้นทั้งนั้นแหละเล่นกีฬามากหน่อยก็ปวดเมื่อยเมื่อยตรงนู้นเมื่อยตรงนี้ปวดตรงนู้นปวดตรงนี้นะครับนอนอยู่เฉยๆก็ยังปวดเมื่อยเลยดังนั้นการตอนที่เรานอนอยู่ใช่ไหมเราจำเป็นต้องพลิกไปไหมพลิกไปพลิกมาพลิกซ้ายพลิกขวาเพื่อจะทำให้เรารู้สึกสบายตัวที่สุดใช่ไหมครับตอนนอนถ้าเกิดเรานอนท่าเดียวเราก็จะปวดเมื่อยเพราะอะไรฮะเพราะร่างกายมนุษย์ออกแบบเอาไว้ให้เคลื่อนไหวนะครับร่างกายมนุษย์ออกแบบไว้ให้เคลื่อนไหวอยู่นิ่งๆไม่ได้ถ้าอยู่นิ่งเกิดเกิดปัญหาเลือดลมไม่เดินนะแล้วก็ปัญหาเรื่องของระบบประสาทต่างๆมันก็ทำงานผิดเพี้ยนไปเพราะเราอยู่นิ่งเกินไปสงสารนะคนที่ต้องป่วยนอนแซวอยู่บนบนเตียงโรงพยาบาลเป็นเดือนๆมีดาราอยู่ท่านหนึ่งที่คลอดบุตรจะคลอดบุตรนะแต่ว่าครรภ์มีปัญหามากหมอต้องสั่งนอนนิ่งๆอยู่เป็นเวลาเป็นเดือนๆนะครับเป็นเดือนนอนนิ่งๆนะเป็นเดือนๆโอ้โหอึดมากนะครับต้องยกย่องว่าเข้มแข็งแข็งแรงอดทนมากต้องยกเว้นเป็นวีรสตรีเลยก็เป็นอะไรที่ที่ที่ทุกข์ทรมานมากและสุดท้ายเธอก็คลอดบุตรออกมาก็น่ารักสดใสนะครับก็เป็นอะไรที่เป็นข่าวที่ดังกันไปพักหนึ่งเมื่อหลายปีที่แล้วดังนั้นการนอนนิ่งๆการนอนเฉยๆจึงเป็นเรื่องที่ไม่ไม่ไม่พึงประสงค์นะสำหรับสำหรับมนุษย์เพราะว่าเราต้องเป็นสัตว์ที่ต้องเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลาแต่ว่าถ้าเคลื่อนไหวเยอะเกินไปก็ก็เมื่อยเหมือนกันนะปวดเมื่อยเช่นเดียวกันออกกำลังไปฟิตเนสออกกำลังมากหน่อยก็เมื่อยแล้วเมื่อยขาเมื่อยแขนเมื่อยไหล่เมื่อยเอวเมื่อยตัวยกเวทหนักหน่อยคอยอย่างคนที่เขาสร้างกล้ามเนื้อเขาจำเป็นที่จะต้องยกเวทให้รู้สึกเจ็บเพราะความเจ็บนั่นจะเป็นตัวกระตุ้นให้เกิดการสร้างกล้ามเนื้ออันนี้ก็ต้องจำเป็นนะก็เป็นส่วนในกลุ่มของคนเล่นเวทก็มีอาการของเขาอย่างหนึ่งเหมือนกันนี่คือสิ่งที่ที่เกิดขึ้นนะครับทีนี้มันมีอาการปวดเมื่อยบางประการบางอย่างที่มันไม่ใช่สิ่งที่มันเป็นธรรมดาไม่ใช่ปวดปวดเมื่อยๆแล้วก็หายไปเป็นธรรมดาบางคนเอายาหม่องบางคนเอายาน้ำมันมานวดก็หายมันมีสิ่งที่เกิดอาการปวดเมื่อยแต่มันเป็นโทษต่อสุขภาพที่ค่อนข้างสำคัญมีอาการปวดเมื่อยบางชนิดนะที่เราจะต้องสังเกตให้ดีๆแล้วเราก็จะได้เอาไว้สำรวจตัวเองนะว่าอาการปวดเมื่อยตรงนี้มันเฮ้ยไม่ปกติแล้วรีบไปตรวจร่างกายด่วนเลยตัวอย่างเช่น ตัวอย่างเช่นอาการปวดเมื่อยตามแขนขาซึ่งเป็นอาการปวดเมื่อยธรรมดาปกติใช่ไหมคนธรรมดาก็ปกติก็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 ปวดเมื่อยแต่ว่าคนที่เป็นโรคนี้มีอาการปวดเมื่อย แต่นวดเท่าไหร่ทาน้ำมันอาการปวดเมื่อยนวดยังไงต่างๆก็หายไปพักๆเดี๋ยวกลับมาอีกโดยที่เรายังไม่ทำอะไรเลยอาการปวดเมื่อยก็กลับมาอีกเราสังเกตว่าอาการปวดเมื่อยแบบนี้เนี่ยมันจะมีอาการเจ็บๆด้วยเจ็บๆตามเนื้อตามตัวทั้งปวดเมื่อยทั้งเจ็บๆตามเนื้อตามตัวแล้วในขณะเดียวกันน้ำหนักตัวลดลงนะครับน้ำหนักตัวลดลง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 บอกเอาไว้ก่อนสำหรับคนที่ไม่เคยตรวจเลือดตรวจร่างกายเลยถ้าเกิดอาการแบบนี้นิ่งเฉยไม่ได้เพราะอันนี้เป็นทรายเป็นสัญญาณที่บอกให้รู้ว่าขณะนี้เบาหวานเรื้อรังกำลังมาเยือนท่านแล้วเบาหวานเรื้อรังกำลังมาเยือนท่านแล้วอาการปวดเมื่อยชนิดนี้เป็นการปวดเมื่อยที่ค่อนข้างทุกข์ทรมานถ้าเป็นเบาหวานเรื้อรังที่เป็นเยอะนอนกลางคืนนอนไม่หลับนอนไม่ได้เพราะมันปวดเมื่อยแขนปวดขาปวดเจ็บตัวตามเนื้อตามตัวเจ็บไปหมดเลยเพราะอะไรไหมเพราะว่ากล้ามเนื้อกำลังถูกดึงออกไปใช้เป็นพลังงานกล้ามเนื้อมันถูกดึงไปใช้เป็นพลังงานปลายประสาทมันสัมผัสได้จากการถูกดึงไปใช้เป็นพลังงานก็เลยเกิดอาการเจ็บปวดหรือปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัวแบบทุกข์ทรมานนวดก็ไม่หายแล้วสำคัญน้ำหนักตัวลดลงลดลงลดลงลงเรื่อยอย่างน่าวิตกกังวลอันนี้รีบไปตรวจร่างกายไปตรวจน้ำตาลไปตรวจน้ำตาลสะสมโดยด่วนเลยอาการปวดเมื่อยแบบนี้เป็นอาการปวดเมื่อยที่เป็นทรายบอกให้รู้ว่าเรากำลังป่วยแล้วอาจจะมีอาการแทรกซ้อนเพิ่มขึ้นด้วยเช่นปัสสาวะบ่อยคอแห้งนะฮะอันนี้เป็นอาการร่วมด้วยของอาการเป็นเบาหวานเรื้อรังไปตรวจเลือดจะเห็นเลยว่าค่าน้ำตาลสูงปรี๊ดเลยค่าน้ำตาลสะสมสูงมากบางคนที่ไม่เคยแต่บางคนที่เป็นเบาหวานอยู่แต่ไม่รู้ตัวเพราะไม่เคยตรวจอย่างคนที่อยู่ตามท้องไร่ท้องนาเนี่ยเขาไม่รู้หรอกเขาเป็นเบาหวานก็กินข้าวดีกินข้าวตามปกติกินอาหารตามปกติใช้ชีวิตเป็นปกติทำสวนทำนาเป็นปกติหรือทำงานทำการไปตามเป็นปกติแต่เอ๊ะทำไมอาการปวดเมื่อยมันเริ่มเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นแล้วปวดเมื่อยจนรำคาญตัวทำอะไรไม่ได้ปวดไปหมดเลยต้องพยายามสะบัดแข้งสะบัดขาพยายามบีบบีบนวดนวดพยายามนู่นนี่นั่นซื้อน้ำมันมาทาน้ำมันระกำน้ำมันมวยมาทาก็หายเป็นพักๆเบาๆเป็นพักๆแล้วก็กลับมาอีกแล้วให้ลูกให้หลานต้องนวดแขนนวดขากันทั้งวีทั้งวันกลางคืนก็ไม่หายปวดเมื่อยจะหลับจะนอนก็ไม่ได้อาการปวดเมื่อยก็มามาหาเราอยู่ตลอดเวลาเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาแม้แม้กระทั่งยามนอนหลับแล้วน้ำหนักตัวก็ค่อยๆลดลงลดลงลดลงแบบแบบน่าสงสัยว่าทำไมน้ำหนักตัวลดลงเร็วจังเลยอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่บอกให้รู้ว่าอันนี้คืออาการของเบาหวานเรื้อรังเป็นการปวดเมื่อยเหมือนกันแต่เป็นการปวดเมื่อยที่ผิดปกติไม่ปวดเมื่อยแบบตามทั่วๆไปแต่บางคนออกกำลังกายนิดๆหน่อยๆหรือขี่จักรยานหรือกวาดบ้านถูบ้านลุกๆนั่งๆนะครับกวาดบ้านถูบ้านไปเรื่อยทำงานบ้านต่างๆไปก็ก็ปวดเมื่อยเป็นธรรมดาเหนื่อยก็พักแล้วก็หายอันนั้นไม่เป็นปัญหานั่นเป็นการปวดเมื่อยปกติธรรมดาที่เราใช้กำลังกายไปแต่ปวดแบบเบาหวานแห้งนี่เบาหวานเรื้อรังนี่เนี่ยมัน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 พักแล้วมันไม่หายนะครับยิ่งพักยิ่งเป็นนะยิ่งอยู่นิ่งๆยิ่งอาการปวดเริ่มอยู่มีขึ้นมาอยู่ปรากฏอยู่แทบจะตลอดเวลาอันนี้รีบไปพบแพทย์ไปตรวจร่างกายโดยด่วนอันต่อมาที่จะเป็นตัวอย่างให้ดีให้ได้สำหรับท่านที่มีอาการปวดเมื่อยนะครับก็คือปวดเมื่อยตามแผ่นหลังปวดเมื่อยเมื่อยตามแผ่นหลังตามเอวตามสะโพกนะครับปวดปวดเมื่อยเมื่อยเราพยายามเอี้ยวเนื้อเอี้ยวตัวแล้วก็ก็หายเป็นพักๆสุดท้ายก็เป็นอีกอันนี้ต้องระวังเรื่องของไตเสื่อมนะครับไตเสื่อมสังเกตปัสสาวะด้วยถ้าปัสสาวะมีสีเข้มนะครับหรืออาการบางคนไปทำงานหนักมามีมี ไตได้รับการกระทบกระเทือนทำงานหนักมากๆยกของหนักมากๆโดยที่โดยปกติไม่ได้ยกแต่อยู่ดีๆวันนี้มีภารกิจที่ต้องต้องทำนะครับยกของหนักมากๆทำงานหนักเป็นพิเศษในวันนั้นๆปรากฏว่าปัสสาวะออกมานี่เข้มเลยนะครับมีความเข้มของปัสสาวะมีเหลืองปนบนชมพูนะมีเม็ดเลือดแดงปนมาด้วยเยอะนะครับนั่นแสดงว่าไตท่านได้รับการกระทบกระเทือนอย่างเมื่อก่อนผมจำได้ตอนที่ผมเรียนอยู่สิงคโปร์ประมาณปีพศสองพันห้าร้อยสิบห้าประมาณนั้นนะเรียนอยู่ที่นั่นก็ปรากฏว่าเล่นฟุตบอลนะเรานักเรียนไทยกลุ่มนักเรียนไทยก็ไปเล่นบอลธรรมดาเราก็เล่นทุกวันเราอยู่แล้วใช่ไหมไปเล่นสนามที่เราเล่นประจำอยู่ทุกวันเลิกเรียนปุ๊บก็เย็นตกเย็นเอาละสตาร์ทคนละคู่ไปแล้วสมัยก่อนนั้นสตาร์ท Adidas นะคู่หนึ่งที่สิงคโปร์สามร้อยบาทเองนะสมัยก่อนนั้นประมาณ สี่ ห้าสิบปีที่แล้วนะสตาร์ทคู่หนึ่งสามร้อยกว่าบาทนะครับตอนนั้นผมไปเรียนภาษาอังกฤษที่นั่นก็ปรากฏว่าทีมตำรวจของสิงคโปร์ก็มาซ้อมในสนามเดียวกันและเขาก็ชวนแข่งกันไหมมาวอร์มแข่งกันเราฝ่ายนักเรียนไทยเขาฝ่ายตำรวจสิงคโปร์นะครับก็มาแข่งกันโอเคแต่เขาก็กำกำยำเขาดูความเป็นมืออาชีพมากกว่าเราอะดูเห็นท่าทางแล้วดูลำสันกันทุกคนนะฮะแล้วก็เล่นไปผมเล่นเป็นประตูผู้รักษาประตูปรากฏว่าโดนยิงสักพรุนเลยเกือบยี่สิบลูกเนี่ยแพ้หลุดลุ่ยนะแล้วผมก็ทำงานหนักเพราะว่าเดี๋ยวบุกมาเดี๋ยวบุกมาเดี๋ยวก็ยิงมาแล้วก็ต้องกระโดดรับลอยตัวไปรับแล้วก็ตกตรงพื้นแอกนะครับหญ้าก็ไม่มีมีแต่ดินหญ้าก็มีบนสนามแต่หน้าหน้าหน้าประตูนี่เป็นดินมีหญ้านิดหน่อยนะครับแล้วก็เจ็บดิแล้วก็เหนื่อยแล้วประตูเวลาวิ่งเวลายิงเข้าประตูไปแล้วมันไม่มีตะข่ายรับต้องวิ่งออกไปในพงหญ้าไปเก็บลูกบอลมาให้เขาเล่นต่อใครเก็บอ่ะก็ผมดีเป็นคนเก็บก็ผมเป็นผู้รักษาประตูใช่ไหมเล่นอยู่งี้ไปชั่วโมงพอกลับไปบ้านนี่รู้สึกเปลี้ยเลยเปลี้ยปัสสาวะสีแดงเลยนะฮะตื่นเช้ามาไปโรงเรียนไม่ไหวต้องหยุดเรียนมาประมาณสองวันพักอยู่ที่บ้านดีนะมันไม่เป็นอะไรไม่ถึงกับล้มหมอนนอนเสื่อนะครับถ้าเป็นอย่างนั้นก็ลำบากแย่ไปอยู่ต่างแดนด้วยนะดังนั้นพอสักสองวันก็อาการก็ดีขึ้นอาการปวดเมื่อยต่างๆก็ค่อยหายไปนั่นแหละขณะนั้นไตผมเสื่อมนะครับไตได้รับการกระทบกระเทือนเพราะเรากระเทือนไงลอยตัวขึ้นไปรับฟุตบอลลอยตัวปลิวปลิวมันมันก็ยิงจังเลยนะเพราะเราสู้เขาไม่ได้ใช่ไหมแล้วก็บุกมาตลอดเวลาแล้วก็มันก็ยิงยิงมาหาใครก็มาหาเราสิเพราะเราเป็นผู้รักษาประตูแล้วก็รับได้บ้างไม่ได้บ้างก็หลุดเข้าประตูไปเยอะแยะแพ้หลุดลุ่ยนั่นก็เป็นส่วนที่เป็นประสบการณ์ที่ผมจำได้ว่านั่นก็คือเป็นวันที่ใช้ร่างกายหนักสุดในชีวิตที่ไม่เคยเป็นมาก่อนตั้งแต่เกิดมาก็คือวันนั้น ไตได้รับความกระทบกระเทือนนะฮะนั่นคือสิ่งที่ที่เกิดขึ้นแต่ทีนี้ถ้าเผื่อเป็นคนชาวบ้านธรรมดาธรรมดาเป็นผู้สูงอายุเป็นผู้ผู้ใหญ่ถ้าเผื่ออาการที่เราปรากฏขึ้นก็คือมีการปวดเมื่อยตามตามบริเวณหลังบริเวณบั้นเอวข้างหลังสองข้างบริเวณสะโพกปวดเมื่อยกันบ่อยๆและปวดเมื่อยก็ไม่ยอมหายนวดเท่าไหร่ก็ไม่หายอะไรก็ไม่หายและดูสีของปัสสาวะก็ไม่ค่อยปกติสีจะค่อนข้างค่อนข้างเข้มไปตรวจร่างกายนะครับผมว่าไตเสื่อมนะครับไตเริ่มมีปัญหาไตเสื่อมบางคนอาจจะเป็นข้างเดียว อาจจะเมื่อยข้างเดียวก็ได้บางคนอาจจะเมื่อยทั้งสองข้างก็ได้นะครับก็พิจารณาตัวเองก่อนเลยว่าเรากินอาหารอะไรมาเราใช้กำลังกายยังไงหนักหนาสาหัสมากมากน้อยขนาดไหนเรากินยาอะไรเป็นประจำหรือเปล่าที่มันทำลายไตตรวจสอบนะครับตรวจสอบพบแพทย์เจาะเลือดตรวจตรวจชุดพื้นฐานนี่แหละนะครับไม่ไม่ต้องตรวจอะไรมากตรวจชุดพื้นฐานนี่แหละก็เป็นส่วนที่เราสามารถที่จะรู้ได้นะครับเพราะว่าตัวจุดพื้นฐานมันตรวจไตด้วยตรวจคุณภาพเลือดด้วยตรวจปัสสาวะด้วยเราก็จะสามารถรู้ได้ว่าว่าเราขณะนี้อาการเราเป็นยังไงอาการปวดเมื่อยที่ข้างหลังมันเกิดขึ้นจากอะไรนั่นคือเกร็ดความรู้ที่มาบอกกันในวันนี้ถึงเรื่องของอาการปวดเมื่อยบางครั้งปวดเมื่อยขึ้นมาแล้วมันไม่ปกติธรรมดามันเป็นการบอกเป็นการเป็นเป็นเป็นทรายหรือเป็นสัญญาณเตือนเราบอกเราให้รู้ว่าขณะนี้ร่างกายเราผิดปกติเสียแล้วนะครับนั่นคือส่วนที่เอามาบอกกันเป็นอุทาหรณ์ไว้นะครับดังนั้นเราทุกวันนี้เราทำงานทำการเราใช้ชีวิตไปในแต่ละวันแต่ละวันก็ใช้ไปดำเนินงานไปเรื่อยๆแต่พยายามดูแลเรื่องของอาหารดูแลเรื่องของอารมณ์ดูแลเรื่องออกกำลังกายนะครับให้เป็นปกติเพราะว่าอาหารอารมณ์ออกกำลังกายไอ้ไอ้สามอนี่แหละนะสำคัญมันจะเป็นตัวบ่งชี้ถึงสุขภาพของเราอาหารการกินถ้าเผื่อใครไม่รู้จะกินอะไรก็กินอาหารของซีเกรนเราจัดเป็นชุดให้เรียบร้อยเลย พูดถึงอาการปวดเมื่อยเนี่ยบางทีการหักนิ้วป๊อกป๊อกหักนิ้วป๊อกเนี่ยป๊อกแก๊กป๊อกแก๊กป๊อกแก๊กเนี่ยบางคนชอบจังเลยนะบิดเนี่ยกรอบ <laughs> เสียงดังแบบนี้ก็ต้องระวังนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าบางทีข้อเราอาจจะอักเสบได้ไม่ควรหักนิ้วบ่อยๆนะครับไม่ควรหักนิ้วบ่อยๆแต่บางทีการหักนิ้วมันทำให้เราสบายมือนะครับทำให้เราสบายมือหักข้อข้อศอกให้หักข้อมืออะไรอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยดังเสียงก๊อกเงี้ยก็ หักแล้วมันก็สบายข้อครับสบายข้อมือบางต่างๆก็ก็พอทำได้แต่ไม่ควรทำนะครับจริงๆแล้วโดยหลักวิชาการแล้วไม่ควรทำไม่ควรไปหักข้อเพราะว่าเดี๋ยวมันเกิดข้ออักเสบได้การปวดข้ออีกอย่างหนึ่งนะการปวดตามข้อเช่นหัวเข่าเช่นข้อข้อมือข้อนิ้วต่างๆพวกนี้นะครับบางครั้งเกิดอาการอักเสบจากเนื้อเยื่อจาก กล้ามเนื้อจากเส้นเอ็นที่เข้ามาเกี่ยวข้องในบริเวณข้อซึ่งมันจะเป็นตัวยึดยึดโยงให้ให้ให้ข้อนั้นเกิดการเคลื่อนไหวได้นะอย่างข้อนิ้วเราก็จะมีเยื่อหุ้มจะมีเส้นเอ็นอยู่นะจะมีกล้ามเนื้ออยู่ต่างๆพวกนี้นะครับเขาก็ทำงานประสานกันทำให้เกิดสปริงให้เกิดเรานิ้วเราหดได้ยืดได้กางนิ้วได้หบปุบนิ้วได้กำกำมือได้ต่างๆพวกนี้มาโอกาสเราเกิดอาการอักเสบอาการอักเสบตามข้อก็เป็นอาการปวดปวดเมื่อยอีกอย่างหนึ่งเหมือนกันอาการปวดเมื่อยต่างๆเหมือนกันแต่ถ้าเผื่อปวดเมื่อยโดยลักษณะของการปวดเมื่อยแบบช่วงล่างที่ขาส่วนมากจะเป็นที่ข้อเท้าที่ตาตุ่มหรือที่นิ้วเท้าอาการปวดเมื่อยและมีบวมแดงที่บริเวณปวดเมื่อยนั้นด้วยอันนั้นก็ต้องวินิจฉัยแล้วว่าอาจจะเป็นเกาต์ได้เพราะว่าอาจจะมียูริกสูงแล้วยูริกมันก็ทำให้เยื่อหุ้มข้ออักเสบได้เกิดอาการแดงบวมได้ทายาแก้บวมลดบวมกิน ยาลดกรดยูริกอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับเพื่อรักษาอันนั้นก็เป็นอีกวิธีการหนึ่งของการรักษากรดยูริกแต่อีกวิธีการอีกอีกปัญหาหนึ่งก็คือเรื่องของการปวดเมื่อยที่เป็นพวกรูมาตอยด์รูมาตอยด์ก็คือปวดตามนิ้วนิ้วมือนิ้วเท้านี่แหละข้อจะบวมแล้วก็ขยับมือขยับเท้าลำบากบางทีตึงตึงมือตึงตึงตึงนิ้วลำบากขยับขยับยากอันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งของการอักเสบของข้อซึ่งส่วนใหญ่แล้วถ้าเป็นโรครูมาตอยด์เนี่ยมักจะเป็นโรคทางพันธุกรรมถ่ายทอดมาทางพันธุกรรมหรือบางท่านไปแพ้อาหารไปกินอาหารหรือไปกินยาบางชนิดที่มีผลต่อไขข้อหรือเยื่อหุ้มข้อนิ้วข้อเท้าต่างทำให้เกิดการอักเสบได้ก็ต้องตรวจสอบว่าต้นเหตุมาจากอะไรก็รักษาซะแต่การที่เราเป็นรูมาตอยด์เนี่ยนะฮะก็คือนั่นคืออักเสบแล้วแสดงว่าแสดงว่าร่างกายมีมีอาการอักเสบอาการอักเสบก็ผสมกับการติดเชื้อด้วยแล้วก็เกิดอาการของการเส้นด้วยเส้นตึงเส้นพลิกต่างๆก็ว่ากันไปตามนั้นนะครับก็ใช้วิธีนวดคลึงเบาๆกินยาตามที่แพทย์สั่งเพื่อลดการอักเสบตามข้อลดการติดเชื้อด้วยอันนี้ก็เป็นการอักเสบอีกแบบหนึ่งที่พบกันบ่อยๆลูกค้าของซีเกนมีเยอะครับรูมาตอยด์มีเยอะแต่รูมาตอยด์นี่เวลาที่เรารักษาจริงๆแล้วมันหายยากหายขาดยากนะครับหายขาดยากมากแทบจะไม่มีทางหายขาดเลยเพราะว่ามันเป็นโรคทางพันธุกรรมถ้าถ้าไม่รูมาตอยด์นะแต่บางคนก็อาจจะสับสนกันเจ็บเข้านิ้วแล้วอย่างนั้นอย่างนี้ต่างๆนะครับนึกว่าเป็นรูมาตอยด์แต่จริงๆไม่ใช่เพราะอะไรเพราะไปหักนิ้วบ่อยเกินไปคือการอักเสบเดี๋ยวก็ก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บต่างๆพวกนี้นะครับก็ทำให้เรามีปัญหาเรื่องของข้ออักเสบได้ได้ง่ายอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมอยากจะฝากไว้ในวันนี้นะครับเรื่องของการอักเสบอาการปวดเมื่อยถ้าเผื่อใครเป็นต้องพิจารณาให้ดีว่ามันเป็นอาการปวดเมื่อยตามปกติที่เราจัดการเรานวดเฟ้นเราเปลี่ยนอิริยาบถต่างๆอาการปวดเมื่อยนั้นก็หายไปเป็นปกติธรรมดาหรืออาการปวดเมื่อยที่ไม่ธรรมดามันเป็นทรายหรือเป็นสัญญาณเตือนถึงโรคภัยที่เป็นอยู่มีหลายอาการเหมือนกันวันนี้ผมก็ยกตัวอย่างมามาสองอาการก็คืออาการของเป็นเบาหวานแห้งปวดเมื่อยแบบเป็นเบาหวานแห้งกับปวดเมื่อยแบบไตเสื่อมและอื่นๆมีอีกหลายอาการที่จะปวดเมื่อยได้โดยเฉพาะยิ่งขอความส่งขอส่งความปรารถนาดีไปที่ผู้ป่วยที่นอนแบบอยู่บนเตียงขยับเขยื้อนไม่ได้เป็นสัปดาห์เป็นเดือนนะครับอันนั้นยิ่งทุกข์ทรมานหนักเลยวันๆหนึ่งก็ต้องมีพยาบาลหรือนักกายภาพมาทำกายภาพให้เพื่อคลายความปวดเมื่อยอันนั้นก็ขอให้หายเร็วๆก็ขอให้ทุกๆท่านโชคดีมีสุขนะครับประสบความสำเร็จสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์กันทุกๆท่านเลยลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ